กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพฤหัสที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ เจ็ดพัน กับ ห้าสิบแปด ท่าน ก็ถือว่าสูงนะ สูงเลยละสูงกว่าทุกวันที่ผ่านมานะฮะอยู่ในเรือนจำเนี่ยแค่ หกสิบแปด คน ที่เหลือเนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนเนี่ย ทะลุถุงขึ้นมาเลย คุมไม่อยู่แล้วเอาอะไรมาคุมก็คุมไม่อยู่ เราจะเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุหมื่นแน่นอนในสัปดาห์หน้า มันไม่ใช่เรื่องที่ดีและไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันขาดการเหลียวแลหรือขาดมาตรการจากรัฐบาลที่จะคุมจำนวนผู้ติดเชื้อให้อยู่ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย เจ็ดสิบห้า ท่าน ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย นะฮะ เรามีผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยณวันนี้เนี่ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คน นะฮะใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบหก คน เตียงกำลังจะไม่พอมากๆ หรืออาจจะไม่พอแล้วด้วยซ้ำไป ภาพที่เราเห็นตามสื่อต่างๆเนี่ยผู้ป่วยต้องออกมานอนข้างนอกกันเนี่ย นะในขณะเดียวกันรัฐบาลเนี่ยก็ไปเพิ่มเตียง เพิ่มเตียงสนาม สามพัน สี่พัน ห้าพัน แต่ถามจริงๆ มันสามารถเพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยตรงนี้ไหม มันเพิ่มมาวันละ ห้าพัน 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 เนี่ย สิบวันก็ ห้าหมื่น คุณเพิ่มพอไหม และอย่าลืมนะในจำนวน ห้าพัน เนี่ยมันจะมีผู้ป่วยหนักอีก ผู้ป่วยที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอีก โรงพยาบาลพอไหม มัวแต่ไปทำอะไรกันอยู่ มัวแต่ไปกักตัวอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปใส่สูทใส่เนคไทแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ปิดทองหลังพระ ถ้าปิดอย่างเงี้ยพ่ออย่าปิดเลย คนด่ากันทั้งประเทศ เขาไม่ได้ด่าเพราะเกลียดนะ เขาเกลียดการบริหารแบบนี้ เขาไม่ได้เกลียดตัวบุคคล แต่การบริหารเนี่ยมันทำให้เขาเกลียดตัวบุคคล เข้ามาใหม่ๆคนเขาก็ชื่นชอบ แต่พอบริหารแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เขาก็เริ่มไม่เอา ต้องพิจารณาตัวเองนะ คุณอยู่บ้านนะ คุณก็สามารถทำงานได้สั่งการไปสิทำอะไรยังไง ประชุม video conference ไปเลยว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกไม่ต้องรอ สิบสองหรอกไม่ต้องรอดูแล้ว คุณต้องฟังหมอหน้างาน หมอที่เขารักษาเนี่ยที่เขาอยู่หน้างานเนี่ยต้องฟัง ไม่ใช่ไปฟังหมอในกระทรวงอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้เคยลงมาดูผู้ป่วยอะไรข้างล่างเลยว่าเตียงเต็มขนาดไหน มีแต่เปิดเตียงสนามไปตรวจสอบเดินกันไปเป็นพวนถ่ายรูปกัน นะแล้วก็มีไปประชุมเรื่องวัคซีนหมาๆเนี่ยว่าไม่ฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์พอประชาชนจับได้เอาฉีดก็ฉีด พอสั่งไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสมาอ่ะก็ยังแฝงไอ้เจ้าชิโนแวคมาอีก สิบจุดเก้า ล้านโดสก็รู้อยู่มันเอาไม่อยู่แล้วจะสั่งมาทำไมก็ไม่รู้แล้วก็ใช้ตรรกะป่วยๆในการที่ต้องรักษาเก้าอี้คุณไว้เนี่ยคือมันไม่เห็นอะไรแล้วมันไม่มีอะไรเลย เจ็ดพัน แล้วมึงทำอะไรกันอยู่ มึงจะต้องรอพระถังซัมจั๋งมาตัดริบบิ้นให้มึงหรอหรือมึงต้องรอเลิก เก้าโมงเก้านาทีถึงจะประชุมกันได้ประชุมได้แล้วไปแล้วครับขอบคุณครับ